สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง ตื่นเช้ามาวันนี้ยังไงสิทำไมตื่นเช้าจังเลยวันนี้น่ะ ฝนตกพี่น้องฝนตก เมื่อคืนก็ไปดิงดังแดงมาตามปกติตามคอนเซ็ปต์ของอีฉันละค่ะ ลืมปิดมูลี่ แล้วทีนี้น่ะ นอนอยู่ชั้นบนหลังคาเป็น slope ใช่ไหม เออ มันกับฟ้าแลบแล้วมันดังครืมเขาก็เลยตกใจตอนตีสี่ตอนนี้ก็มาหากาแฟนะคะ แล้วก็มาเมาม้อยพี่น้อง ตื่นมาแล้วก็ เห็นทีมโตเกียวมิวสิกไปเที่ยวไต้หวันจ้า นะจ๊ะ ลูกๆโตเกียวมิวสิกไปเที่ยวไต้หวันไปกันมากหน้าหลายตาเนาะไอ้ที่ค่อยขึ้นหน้าปกว่าอะไรนะ ดูแพงแบบไม่ต้องตะโกน เออ อะไรนะอีกอันหนึ่งค่อยเขียนว่าอะไรวะ ค่อยจำไม่ได้ ค่อยเขียนเองค่อยจำไม่ได้ คือเวลาคิดคอนเทนต์อะพี่น้องมันสิตืดมา ค่อยต้องรีบเขียนเดี๋ยวลืมแก่ไงชลาอ่ารสนิยมและมารยาทที่เงินซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะ คือข่อยเป็นโรคจิตข่อยชอบเบิ่งคนแต่งตัวพี่น้องว่า เออ คนนี้ไปยังไงนู่นนั่นนี่ ไม่ใช่ว่าจะ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าของแบรนด์เนมหรือของแพงนะพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ที่กาลเทศะเนาะ ซึ่งข่อยมองหลายเห็นหลายสิ่งหลายอย่างแล้วว่า ต้องยกความ โอ้ย ไฟน่ะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ตรงนี้ ไอโตเกียวมิวสิกนะพี่น้อง โตเกียวมิวสิกนะต้องชื่นชมทีม costume ทีมสไตลิสต์นะ คือแต่งตัวเป๊ะ เป๊ะทุกที่ไม่ไม่ไม่ว่าเป็นการแสดงหรือว่าชีวิตจริง แทบจะไม่หลุดซีน รอบนี้ไปก็แบบว่า เป็นสไตล์วัยรุ่นกิ๊บเก๋น่ารักน่ารักเนาะเออ อันนี้ต้องชื่นชมจริง ๆ ซื่นส้มซึ่งเฮาฮู้อยู่แล้วว่าข่อยเคยเว้าไปแล้วได้คลิปใดหรือว่าข่อยว่าข่อยเคยเว้าอยู่นะคลิปว่าผู้ใหญ่บ้านเลาเป็นคนเป๊ะคนเนียบเรื่องการแต่งตัวแต่ใด อืม ถูกกาลเทศะเหมาะสมทำอะไรที่ไหน ไปเจอใครสถานที่นั้นคือที่ใดผู้ใหญ่บ้านเลาเป็นคนค่อนข้างสิเนียบ เป็นคนมีมารยา <laughs> มีรสนิยม เออคำนี้ เป็นคนมีรสนิยมพี่น้องเอออันนี้เรื่องจริง แล้วสังเกตไหม เมื่อก่อนน่ะ สมัยที่เป็นไอ้กลุ่มปิดแพรวพราวแสงทองน่ะ เขาเจ้าสั่งชุดเด้อจ้าจังสั่งจากร้านไหนว่าจำไม่ได้แถวอะไรสักอย่าง ค่อยจำชื่อร้านได้แล้วสิสั่งชุดที่เราเป็นแพ็คคูแพ็คคูมาเลยเด้เออ ไลฟ์สดทุกครั้งผยบลงทุนทุกครั้งคือทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบต้องเลิศต้องเต็มต้องจัดถูกสวยงามอืมคือบ่เอาเปรียบไอ้คนดูนั่นพี่น้อง เออ อันนี้เรื่องจริง นางเป็นคนเป๊ะ เป๊ะมาแต่ใดบางคนก็สิว่า เอ้ย เป๊ะแล้วจั่งซั้นซี้จริง ๆ มันก็มันเป็นเรื่องที่ดีเด้พี่น้อง มันเป็นเรื่องที่ดี บาดที่นี่ไอ้ อย่างคนสโลวีเนียนี่ หลายคนแต่งตัวไม่เป็น แต่งตัวไม่เป็นคืออะไร อย่าไปบอกคนสโลนะ <laughs> เออ อันผู้หญิงอะพี่น้อง สมัยก่อนที่ค่อยมาตอนนี้สมัยนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ สมัยนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ สมัยก่อนที่ค่อยมาเนี่ย ผู้หญิงน่ะชอบใส่ชุดกีฬาไปหันไปนี่ไปดินเนอร์ไปหยัง เอ้า แต่งตัวอะไรวะเนี่ย เออ บางคนแม้ว่า แล้วอย่างไปบางเมืองที่ไม่ใช่ไม่ใช่สโลวีเนียบางประเทศ ใส่แบรนด์เนมก็จริงแต่ทั้งเทิงก็ลายทั้งล่างก็ลายฮ้อนสิตายพันผ้าพันคอจั่งซี้มันก็บ่โอเคเดะพี่น้อง เออ อย่างลูกสาวข้อยอีคนใหญ่น่ะนะ จบแฟชั่นดีไซน์ว่าซั่นจักหน้าหนาวหน้าร้อนใส่สีดำ อูสืดอยู่เกิบโบกน่ะใส่อยู่พอปานนั้น อันเกิบบูตอะนะรองเท้าบูตอะนะใส่แม่งอยู่พอปานนั้นคือแบบว่า ไม่ถูกจริต อันนี้คือชะนีนะ จริตชะนี คือทีมโตเกียวมิวสิกนี่คือเลิศเป๊ะวัยรุ่น อืม แต่งตัวสบาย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 ยังไงให้ดูแพง อ่า แล้วทำไมถึงมีคำว่า เอ่อ รสนิยมและมันมารยาทที่เงินซื้อไม่ได้ ย้อนกลับไปดูคู่รักปารีสค่ะ ทีนี้คู่รักปารีสนะคะ ทำอะไร ถ้าไปตะโกนบอกรักกันในที่สาธารณะเธอ นี่มันต่างประเทศนะจ๊ะ อืม นี่มันคือต่างประเทศ โอ้ย ไฟนี่ก็ได้ แป๊บหนึ่งอยู่ในมุมมืด ผีไม่ได้หลอกนะจ๊ะ แต่ว่ามันเป็นระบบเซ็นเซอร์เนาะข่อยบ่ติงแหมพี่น้อง มือข่อยบ่ติงข่อยต้องติงมือไว้ อันนี่คือต่างประเทศ มารยาททางสังคมน่ะต้องมี อันนั้นมันคือสถานที่ท่องเที่ยวที่สาธารณะ เธอจะไปตะโกนอย่างนั้นไม่ได้ โอเค มันอาจจะไม่ใช่ไอ้นี่ใหญ่อย่างใดเฮายิ่งเฮาเป็นต่างชาติพี่น้อง เฮาเฮ็ดหยังที่มันผิดแผกแปลกแหวกแนวแน่นั่น เขามองเด้ เขามองนะจ๊ะ มารยาทนะจ๊ะคำว่ามารยาทมันต้องมีนะคะ เออ เล่าสู่กันฟังบ่แม่นว่า อัน รักไผซังไผกูก็สิแหกปากฮ้อง เจ้ารู้บ่เด็กน้อยไอ้ไปโรงเรียนอยู่นี่นะ เด็กน้อยไปโรงเรียนอยู่นี่ เข้าปหนึ่งปุ๊บ โอเค อนุบาลเนี่ยไม่มีอะไร ลูกข่อยไปปหนึ่งปุ๊บ โรงเรียนสอนอะไร หนึ่งแหละ เรื่องกฎจราจร เด็กสังเกตว่าเด็กที่ต่างประเทศไปโรงเรียนเนาะข่อยบ่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นจั่งใดแต่บ้านข่อยน่ะ จะมีเสื้อกับหมวก เสื้อก็คือเสื้อมันจะเป็นเหมือนเอี้ยมใช่ไหมคะ เหมือนเอี้ยมไอ้ที่แบบว่าจราจรบ้านเรา อันนี้คือที่นี่นะ เออ บ้านอื่นไม่รู้ว่ายังไง หรือไม่ก็อย่างบางประเทศ เออ อย่างเขาก็มันหนาวเนาะ หน้าไปโรงเรียนก็จะหนาว เขาก็จะมีเสื้อคลุมแล้วก็จะมีแถบไฟสะท้อนแสง เพราะว่ามันมืดเพื่อไอ้ให้รถแนมเห็นเวลาเด็กน้อยข้ามถนนจั่งซี้ สโลวีเนียเขาสิมีเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อกั๊กให้สีเขียว สีเขียวแล้วก็มีสะท้อน สีเขียวสะท้อนแสงนะคะ แล้วก็มีหมวกให้ แล้วสอนอันดับแรกก็คือ สอนกฎหมายจราจรเพื่อเคารพกฎจราจรเด้ แล้วก็สิทธิพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนนะคะ อันนี้คือเด็กน้อยต่างประเทศเขาเจ้าเรียนพี่น้องเขาบ่ได้ไปตัดเกรด เขาบ่ได้ไปตัดเกรดเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเลยเด้ ตอนประถมเนี่ยเขาให้สอนให้เขากับหมู่กับพวก อะไรสิ่งไหนที่ต้องเคารพในสังคม สิทธิหน้าที่ของใครของมันเคารพสิทธิของผู้อื่น เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เธอสิมาฮ้องตะโกนโหวกเวก โอเคถึงจะไม่โหวกเวกขนาดนั้น แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ ฝากถึงคู่รักปารีสด้วยนะใช่ว่าอุ้ยทำอะไรไอ้พูดอะไรก็ผิดทำอะไรก็ดราม่าก็ดูมึงทำก่อนค่ะสาว ดูเธอทำจ้า มันบ่ถูกมัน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 บ่ได้น่ารักนะจ๊ะเธอจะรักกันรักกันที่บ้าน รักกันที่เอ่อตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าในมุมที่สวีทหวานแหววน่ารักเออทำแบบน่ารักตะมุตะมิสร้างบรรยากาศให้มันดูดี รักกันแบบมีรสนิยมแบบมีคลาสไม่ใช่รักกันแบบโอ้ยรักกันตะโกน ลงเทปนี่ไปได้หลายเด้ออยู่กันให้ฮอดมื้อแต่งเออสร้างคันแขวให้เว้าซะหลอนๆแหน่เออเขาเจ้าแฮ่งว่าข้อยเว้าหลอนอยู่เว้าความจริงเนาะนี่ล่ะพี่น้อง อัน อันมีคนหนึ่งแล้วก็ เออ มีคนหนึ่งที่ข้อยแคปไอ้นั่นไป ไปแปะ เธอหยาบมากว่าซั่นเธอเป็นคนไทยหรือเปล่าเธอหยาบมาก แล้วไง มันน้อยนะเนี่ย มันน้อยนะเนี่ย ฉันไม่ได้ไปหยาบในพื้นที่ใคร เธอมาหยาบในพื้นที่ฉันก่อนนะจ๊ะ ฝากถึงด้วยไอ้คนนั้นน่ะ แล้วก็มีแม่ใหญ่หนึ่งมีใหญ่อีหนึ่งแม่ใหญ่ใหญ่หนึ่งอยู่วะมันเป็นข่อยสามเทื่อแล้วล่ะข่อยจื่อกาหัวเราไว้อยู่แม่ใหญ่ที่บอกว่าสาธุเมื่อวานนี่ล่ะทำไมชอบเสือกเรื่องเขาจังเลย ก็ช่องกูบอกอยู่แล้วว่ากูเสือกเออเผือกสารแหน่จะสาว เธอชอบฉันเธอมาเม้นฉันทุกวันเลย เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอเข้ามาแล้วเธอทิ้งคอมเมนต์ไว้น่ะมันจะขึ้นเป็น engage แล้ว เอ ไอ มันก็จะดันไปให้เธอนะจ๊ะเฮ้ยเล่นบ่เป็นเว้ยเล่นบ่เป็นก็อยากเล่นนำหมู่แหมเออ พี่น้องสิชวนให้พี่น้องอารมณ์เสียแล้วบ่อารมณ์เสียนะจ๊ะเนาะแต่เช้าน่ารักน่ารักรับได้หมดแหละอะเม้นมาไม่ได้ซีเรียสนะคะ เนาะก็ขอลงคลิปนี้ก่อน สิไปกินกาแฟไปนอนต่อเดี๋ยวมาเล่ากันใหม่นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย